สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเสิร์ฟปั่นนะที่หลายๆคนถามกันเข้ามาเหมือนในคลิปนี้นะครับ ว่าทำยังไงนะจริงๆลูกนี้ผมได้สอนไปแล้วนะเป็นคลิปแรกที่ผมทำเลยนะครับแต่เดี๋ยววันนี้เราจะมารีรันให้ดูกันอีกรอบนะครับทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันอันดับแรกนะครับผมจะจับหน้าไม้แบ็คแฮนด์นะใช้นิ้วโป้งทาบไปเลยนะครับจับแบบสั้นนะจับขึ้นมาถึงกรวยตรงนี้นะครับมือซ้ายนะใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ในการจับลูกนะครับเทคนิคของผมนะผมจะเอียงหัวลูกออกนะออกไปทางซ้ายมือนะครับแล้วเอาสันไม้เนี่ยชิดกับนิ้วโป้งจังหวะที่เราตีผมจะ เฉาะหัวลูก นะผมจะเฉาะหัวลูกลงไปห้ามตีโดนปีกนะครับไม่งั้นฟาวนะครับจังหวะปล่อยลูกใช้ท่อนแขนในการช่วยนิดนึงนะครับผมใช้นิ้วโป้งในการดัน นะ นี่ก็เป็นวิธีการเสิร์ฟปั่น แบบที่ผมทำที่เวลาใช้แข่งหรือตีก๊วนผมก็ใช้ทำมาตลอดนะลูกนี้นะครับผมใช้เวลาฝึกเนี่ยประมาณ 2-3 ปีเลยแหละไม่ใช่แบบวัน 2 วันแล้วทำได้นะคนที่บอกวัน 2 วันทำได้เนี่ยผมว่าลูกมันยังไม่เสถียรพอผมทำวันนึงเป็นพันลูกเลยแต่มันก็ยังไม่ดีพอนะครับผมก็ฝึกทำมาตลอดเลยโดยไม่ได้ไปเสิร์ฟแบบธรรมดาใครที่อยากเสิร์ฟปั่นได้นะครับลองไปฝึกฝนกันดูนะครับ